ลดน้ำหนักอย่ากิน 5 อาหารเช้านี้ สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ ฟังคลิปนี้ครับจนจบคุณจะรู้ว่าลดน้ำหนักอย่ากิน 5 อาหารเช้านี้ ว่าที่คุณกินอยู่มันคืออะไรบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วครับตามผมมาเลยครับผม แต่คุณครับจะต้องเปลี่ยนความคิดในการ ลดน้ำหนักของคุณไปก่อนนะครับผมแต่ที่จริงแล้วนะครับเพื่อทุกคนระบบการใช้พลังงานของร่างกายของเรานะครับจะใช้อยู่ 2 ระบบครับ1ครับคือระบบพลังงานจากน้ำตาลครับ2คือระบบจากพลังงานไขมันนั่นเองครับแต่คนส่วนใหญ่ครับคิดว่าที่เราอ้วนขึ้นนะเพราะว่าเรากินพวกของมันรวมถึงของทอดครับแต่ถ้าเราศึกษาจริงๆแล้วนะครับเราไม่ได้อ้วนจากพวกอันนั้นเลยครับ ถ้าร่างกายของเราครับได้รับพลังงานจากพวกน้ำตาลครับร่างกายครับของคุณก็จะใช้พลังงานจากน้ำตาลก่อนถ้าเกิดร่างกายของคุณครับรับพลังงานจากน้ำตาลที่น้อยลงครับร่างกายของคุณก็จะไปดึงไขมันที่อยู่ตามส่วนต่างๆร่างกายของคุณออกมาใช้นั่นเองครับที่จริงแล้วครับร่างกายของคุณน่ะได้กินอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลนั่นเองครับผมเมื่อน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายของทุกๆคนครับมันครับก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันนั่นเองเมื่อคุณเข้าใจครับแล้วต่อไปนี้ครับผมก็จะบอกว่า 5 อาหารเช้าที่ทำให้น้ำหนักของคุณขึ้นครับที่มีส่วนผสมของน้ำตาลที่สูงที่ส่งผลให้คุณอ้วนโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับผม อันที่1ครับก็คือเครื่องดื่มทุกชนิดที่มีรสหวานครับ ที่เราแบบตื่นนอนขึ้นมาและอยากดื่มอะไรที่ทำให้เราสดชื่น ก็เลยมาดื่มนมดื่มกาแฟรวมถึงน้ำส้มรวมถึงน้ำต่างๆครับที่มีส่วนผสมของน้ำตาลที่สูงครับให้คุณเปลี่ยนเป็นนมจืดกาแฟดำรวมถึงน้ำเปล่าน้ำชาที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลครับทำให้ร่างกายของคุณไปดึงไขมันออกมาใช้ครับและยังช่วยควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนขึ้นอีกด้วยครับผมอันดับที่2ครับก็เป็นอีกเมนูที่ยอดฮิตครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับก็คือซีเรียลที่ใส่นมครับพวกนี้เป็นแป้งทั้งหมดแถมมีรสชาติที่หวานครับก็ยิ่งให้เราได้รับน้ำตาลเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับเท่ากับได้ทั้งแป้งและน้ำตาลครับที่ส่งผลทำให้เกิดไขมันและน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเองครับอันดับที่3ครับก็คือหมูปิ้งข้าวเหนียวครับอีกเมนูหนึ่งครับที่ทุกคนกินกันเกือบทุกๆคนจะว่าได้ครับรวมถึงครับข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูทอดครับไม่ว่านะครับจะกิน ไม่ได้ครับเราสามารถกินได้ครับแต่ตัวที่เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลได้เร็วมากๆครับมันก็คือข้าวเหนียวที่เป็นตัวการครับทำให้เกิดไขมันตามมาอีกครับที่หลังครับยิ่งร่างกายของคุณนำไปใช้ไม่หมดครับก็ยิ่งทำให้น้ำหนักของคุณเพิ่มขึ้น ถ้าเลี่ยงได้ครับก็ควรเลี่ยงดีกว่านะครับเพื่อนๆทุกคน อันดับที่4ครับ ก็คือ ที่ทุกคนครับตกม้าตายกันครับก็คือผลไม้ครับที่ตื่นมาจะต้องกินนะครับเพราะว่ามันมีกากใยแต่ลืมไปว่ามันมีทั้งแป้งและน้ำตาลเลยครับดังนั้นถ้าคุณกินในมื้อเช้าเลยคุณก็จะได้รับน้ำตาลที่เยอะครับน้ำตาลที่ใช้ไม่หมดมันครับก็จะกลายเป็นไขมันนั่นเองครับส่งผลให้น้ำหนักขึ้นครับควรหลีกเลี่ยงผลไม้ครับในช่วง มื้อเช้า ถ้าคุณกำลังลดน้ำหนักครับให้กินเป็นมื้อหลังสุดของอาหารทุกๆมื้ออาหารเลยนะครับผม อันดับที่5ครับเมื่อคุณกินผลไม้คุณก็คงดื่มน้ำผลไม้อย่างแน่นอนครับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าห้ามดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นนะครับแต่คุณแค่ลดปริมาณของสัดส่วนคือใส่ผักให้เยอะกว่าผลไม้ครับเช่นผัก2ส่วนผลไม้1ส่วนครับและก็ต้องเลือกผลไม้ที่หวานน้อยยิ่งดีครับเช่นผลไม้ที่เป็นแอปเปิลเป็นกีวีสับปะรดครับเพราะผลไม้ก็มีทั้งแป้งและน้ำตาลครับไม่แนะนำน้ำผลไม้แบบกล่องหรือแบบเป็นขวดต่างๆครับรวมถึงพวกน้ำส้มต่างๆที่เป็นคั้นสดๆในมื้อเช้าและหรือว่ามื้อแรกๆครับแค่คุณเข้าใจระบบพลังงานร่างกายของคุณครับก็สามารถกินอาหารอะไรได้หมดครับเราควรเน้นมื้อเช้าครับให้เป็นอาหารจำพวกโปรตีนผักต่างๆครับแล้วก็ลดอาหารที่เป็นแป้งและน้ำตาลให้น้อยลงนั่นครับโดยเฉพาะ 5 อาหารที่ผมมาแนะนำสำหรับทุกๆคนครับ1คือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลครับให้เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าน้ำชากาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นครับ2ครับซีเรียลครับ3ครับข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือว่าข้าวเหนียว ที่เป็นไก่ย่างหมูทอดต่างๆครับ4ครับผลไม้ต่างๆครับ5น้ำผลไม้ครับให้หลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ในมื้อเช้าครับหรือมื้อแรกเลยนะครับก็จะทำให้การลดน้ำหนักของคุณสำเร็จครับก็ลองนำไปปรับใช้กันนะครับผมถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆกันนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับพิมพ์ใต้คลิปนี้เลยครับผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนครับผม